เอ่อไอความน่ากลัวภาคแรกที่มันแทบจะฆ่าเราเนี่ยมันไปอยู่ไหนวะภาคแรกนี่ผมแทบที่จะแบบมึงเอากูปะล่ะมึงเอากูปะล่ะมึงเอากูปะล่ะพี่ครับพี่ครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมวันนี้เราจะมาถล่มเกมนี้ตามคำขอของทุกคนนะครับผมนะภาคแรกเราก็จบกันไปแบบสบายสบายนะภาคนี้เราก็มาเอาแบบสบายสบายกันเหมือนเดิมเนอะก็คือต้องรีบเฮ้ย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  เฮ้ย เขาบอกว่าภาคเก้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ Poppy Playtime ซึ่งพอผมมานั่งคิดดู Poppy Playtime แม่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าใช่ปะเออ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เท่าที่จำได้น่าจะเป็นเล่นไปแล้วก็ตลกไปเออประมาณนั้นก็เลยคิดว่าเออถ้าอันนี้เหมือน Poppy Playtime ก็ไม่น่ายากนะอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยอยากดูแบบเล่นจบเพราะอยากเห็นใจร้าวตกใจตลอดเวลาอยากเห็นคลิปตลอดเวลาอย่าหวังอันนั้นนะอย่าหวังอันนั้นหวังเอาเนื้อเรื่องนะเพราะว่ามันไม่ตกใจอยู่แล้ว
It's the motherfucking D O double G.
พี่จะตกเก้าอี้ทุกครั้งที่เล่นไม่ได้เดี๋ยวรอบนี้นี่หันไปพัง green screen เลยปะเวลาตกใจเอาไหม พอใจยัง อันนี้เป็น teaser ทุกคนนะ อ่าสี่ตัวนี้ใช่ไหม อะไรวะนี่กูกระบวนกูกำลังดูขบวนการจูเรนเจอร์หรือยังไงวะ อันนี้เราเล่นเกมเดียวกันหมดนะทุกคนผมกำลังงงว่าผมเล่นเกมเดียวกับไอ้ภาคแรกหรือเปล่าเนี่ยเออมันดูไม่น่ากลัวเลยทุกคนมันดูแบบว่าหน่อมแนมมากเลย What the fuck Safe mode อะไรวะ ฮะ ใครกำลังหามอยู่แม่มึงเหรอ ฉันได้ยินเสียง Look out the window
The security guard.
นั่นมันคือสิ่งที่จะจัดการไงเขาจะช่วยได้ไม่ไม่ฉันไม่เชื่อมันฉันไม่รู้มันคือใครแต่เขาพยายามจะจับฉัน อะไรวะเนี่ย ผมผมตามเรื่องไปทันผมกำลังงงมากเลยอ๋อได้นาฬิกามาเหรออีหยังวะเนี่ยเอ่อไอความน่ากลัวภาคแรกที่มันแทบจะฆ่าเราเนี่ยมันไปอยู่ไหนวะภาคแรกนี่ผมแทบที่จะแบบมึงเอากูปะล่ะมึงเอากูปะล่ะมึงเอากูปะล่ะภาคนี้มันแบบว่า น่ารักจังเลยน้องตุ๊กตาน่ารักจังเลยอะเอาเป็นว่าตามเนื้อเรื่องไปตามเนื้อเรื่องไปทุกคนยังไม่ต้องบอกอะไรเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปอ๋อมันก็คือมันบอกว่าไอตัวตุ๊กตาเนี่ยมันไม่สามารถออกจากห้องได้แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วมึงอะไปหาทางออกเองแล้วเดี๋ยวมึงเห็นตรงกันไหมตรงนั้นอะมีมีกำแพงอยู่เดี๋ยวกูเปิดประตูให้แค่นั้นจบมันเพิ่งพากูมาแล้วแหละ ไม่เชี่ยเลยภาคแรกทำกูเยอะด้วยมึงไอ้เปรตเดี๋ยวกูกลับมากูจะเช็คบัญชีมึงทีหลัง นี่ไง อ่า อ่าต้องปีนเข้าไปข้างนอกนะ ไม่คิดจะมาช่วยกูจริงเหรอ
Pretty dark in there.
มันมันมันมืดมากเลยนะมันไม่มีเชี่ยอะไรให้กลัวหรอกมึงไปไปเถอะ ไปนะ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  เฟรดดี้อ่ะเฟรดดี้เฟรดดี้ฉันกลัวเฟรดดี้ฉันกลัวฉันกลัว ฉันกลัวเฟรดดี้ฉันกลัวกลัว
กู แม่งมึงหลงเข้าไปอีกควาย
อ่าธรรมดากลัว
มึงไปเถอะน่ารำคาญกูจะร้อนแล้ว
ไปก็ได้ใจละ Save your spot อ่านี่เป็นจุด save ผม มันบอกว่าต้องปีนไปใช่ไหม อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอ้าวเจอกันใหม่ชาติได้เฟรดดี้ควาย อาจจะเป็นจิ้งจก
Your performance was
เฮ้ยเอาวะฉันมันดีฉันมันดีอ๋อมันกำลังบอกตัวเองอยู่ว่ามันแสดงเก่งให้ล็อกซี่ที่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวไก่หรือเปล่าวะ
The best. I am the best.
ไม่ใช่ไก่นี่หว่าตัวเชี่ยหรอวะหมาป่าเหรอ เฮ้ยทางออกมาแล้วเชี่ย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  ไม่เล่นแล้วได้ไหม เฮ้ย มีแต่คนปัญญาอ่อนที่เข้าไปหามัน มัน <laughs> น่ามีทางออกนะผมว่า ทางออกอะ เออ Release Freddy from his room อ่านี่ไงปล่อยเฟรดดี้ออกมา อ๋อนี่ไงนี่ไง
The stupid door won't open.
อ่าไอประตูโง่นี่เหมือนจะไม่เปิดว่ะแกต้องไปหา photo fast เพื่อในการเปิดประตูก่อนขอโทษนะกูมีอันนึงแล้วเพราะฉะนั้นมือต้องหายกันนึง ของขวัญนี่หรือเปล่าวะ ว้าวดีมากแล้วก็มาปล่อยชัดออกไปซะได้ครับพี่ได้ครับได้ครับผมก็ปล่อยแล้วครับ
Hello there.
ว้ายาว้ายาว้ายา
Yo, superstar! I knew you could do it. If I had spotted,
เฮ้ย เชี่ยเอ้ย
we'd be taken back to my room.
เชี่ยแม่งดักหน้าประตูเลยสัตว์โอเค How to use Freddy ก็คือมันจะหาเราไม่เจอเนาะถ้าเราอยู่ใน Freddy ถูกปะไม่แกล้งตกใจไงไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนหาว่าทำไมไม่ตกใจสักทีอะไรแกเออแกล้งแกล้งแกล้ง เชี่ยเอาว่ะเติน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 ตื่นตื่นตื่นเรียกฉันว่าไอรอนเฟรดดี้ตื่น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 แล้วไงต่อ Mission get to the main lobby to Pizzaplex เชี่ยเอาวะเอาวะเอาวะ
Hello, little boy.
If you're down here, say something!
With me,
อ่าไม่ต้องกลัวนะยังไง เธอก็ปลอดภัยเพราะเธออยู่กับ
she would never suspect we are traveling together.
ฉัน เขาจะไม่ทางสงสัยแน่นอนถ้าเราไป
However,
ด้วยกัน
should stick to what I...
อืมเพราะไงเราก็ต้องพยายามห่างอยู่เธอนะถ้าเธอจับได้เราอาจจะถูกส่งไปที่ห้องนะก็คือต้องทำไงก็ได้ทุกคนไม่ให้มันจับได้นะ แล้วทำไมอยู่ดีไอ้นี่ถึงยอมช่วยผมงงมากเลย
Don't worry about it. I'm fine.
ผมค้างทุกคน
No, I feel that something is wrong.
ฉันสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป
I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
อะไรอะ เอ้าอ๋อห้องพยาบาล
Freddy!
เฟรดดี้นายควรจะอยู่ข้างบน
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
สิ officer จะ ผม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 ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมา ได้ไง
Well, you, your system crashed and you ruined the...
แกทำ พังเลยแกรู้ไหมว่า ระบบของมึง เนี่ยพัง
Now, Parts and Services have you on reduced power.
มากแล้วก็ทำลายงานโชว์ทุก อย่าง
I said it's a safe.
I apologize.
ผมขอโทษอ่ะมันก็คือไอ้ security คนเนี้ยมันรู้ว่ามีเด็กคนหนึ่งอ่ะก็คือเราเนี่ยหลบอยู่ที่นี่ทุกคนไปกันเถอะแตน แตนแตนแตน แตนแตนแตนอ่าปกติเนี่ยพวกแขกเนี่ยจะไม่ได้สลอนมาเดินตรงนี้ได้นะแต่เพราะเธอเป็นคนพิเศษที่ใส่ไข่ดาวเธอก็เลยมาเดินนะอ้าวเชี่ยแบตหมดทำไง อ่ะ ชิบหายแล้วสินะเฟรดดี้พลังงานหมดเขาไม่สามารถช่วยได้จนกว่าจะผ่านหนึ่งชั่วโมงไปฉันขอโทษ
Charge cycle had yet complete when I found
นะแต่เหมือนว่าระบบการชาร์จไฟของฉันจะยังไม่สมบูรณ์
you. You must can guide you on your Fazwatch.
เธอต้องไปโดยที่ไม่มีฉัน
I don't know if I can do this alone.
ไม่นะ มึงจะเข้าไปชาร์จตัวเองง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ออกมานะออกมานะ เฮ้ยเชี่ย เฟรดดี้ฉันจะต้องมาช่วยเธอให้ได้ อันนี้กูเล่นเกมไททานิกอยู่หรือไงวะทุกคนเตอเนเน เตอเนเน เตอเนเนเตอ ผมรู้ว่าทุกคนเกมนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เกมผีเว้ยเชื่อผมมันไม่ใช่เกมผีมันคือเกม รัก ฉันน่ะ จะมาช่วยเธอให้ได้นะเฟรดดี้ รอก่อนนะ รอก่อนนะเฟรดดี้รอก่อนนะ ไม่นะ
It's Chica.
ว้ายว้าย
Her with something.
เอ่อกด E เพื่อเพื่อล่อให้ไอหุ่นยนต์ไม่ได้ยินเออแล้วก็ซ่อนให้เนียนที่สุด เชี่ยไปทำเชี่ยอะไรกินขี้หรือไงวะ เห็นปะ
This area is off limits.
ไปยังอ่ะ ไปแล้ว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  อะไรไปแล้วอ๋อสีฟ้าก็คือจะไม่มีใครเห็นแต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยบอทกำลังวิ่งตามหาถ้าสีแดงแปลว่ามันเจอมึงแล้วโอเคเอาตอนนี้ผมสีเหลืองนะก็คือบอทกำลังตามหาผมอยู่ใช่ไหมกูก็อยู่ในส้วมดิเออใช่ปะ หมดอายุวันที่เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสามใช่ปะ มีขวดอะไรให้อ่านอีกวะเอาไปหลอกหลอกไม่ใช่ ว้าว ไปอุ้ยเนียนวะเนียนเฉยเลยวะไอ้นี่มันโง่นี่หว่ายี่กูดูว่ามันฉลาด อ่ากดชิปเพื่อวิ่งแต่มึงจะไม่สามารถวิ่งตลอดการได้เพราะเรามี stamina อยู่ โอเคตรงนี้ save ละไม่มีใครตามมาแล้วทุกคนเราต้องกดนั่งตลอดเวลานะเพื่อเช็คว่ามีใครตามหาเราหรือเปล่าโอเคปลอดภัย ขนลุกผมขนลุกผมขนลุกตรงนี้มากผมขนลุกตรงนี้มากว้าวว้าว อะไรอะอะไรเนี่ยนี่กูเล่นเกม Resident Evil อยู่ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเชียร์ Mister X หรือไงวะเนี่ยใครวะ ว้าว ว้าว เหงื่อไหล เหงื่อไหล ไม่ save โอ้เชี่ยโอ้คือคือถ้าเราไม่ save เราเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ อ่านี่ใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะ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 โอเคโอเค
Will guide you on your
อ่า
in.
โอเคทุกคนครับเรามาเริ่มต้นใหม่กัน ว้า เออ อ้า ว้ายน่ากลัวมากน่ากลัวมากขนลุกขนลุกไปหมดแล้วผมไม่ชอบการไล่อะไรอย่างนี้ทุกคนอ้าวอ้าวอ้าว
Well done, Gregory.
อ่าเข้าใจละก็คือตอนเนี้ยมันมันทำเป็นเหมือนไอตัวภาคแรกใช่ไหมทุกคนที่เป็นห้องนะผมซึ่งตอนเนี้ยมันบอกว่าห้องเนี้ยมันจะไม่สามารถเข้าได้มันจะมีเฉพาะแบบ security แบบขั้นสูงถึงจะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นแต่มันจะมีเรื่องของแบตเตอรี่อยู่
Your Fazwatch is now connected to the security.
โอเค โอเคเข้าใจละอ่าตอนนี้นาฬิกาเราสามารถดูทางได้แล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ทุบอยู่อ่า save save ก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นมึง save ก่อนไอ้ใจร้าวมึง save ก่อนมึง save ก่อน อ่าก็คือเราสามารถซ่อนในตู้ในรถเข็นแล้วก็ในม่านเลื่อนได้ใช่ไหมอ่าแต่แต่ถ้าบอทเห็นเราเข้าไปแอบก็อาจจะเห็นเราได้ เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนี้เลยเหรออ๋อนี่ไง ผมผ่านได้ เราผ่านภาคแรกมาแบบภาคคือไอสัตว์ดึงเดินย้อนกลับมาหาพ่อ อ่ะอ่ะประตูประตูประตูกูยังไงมันปิดอ่ะมันปิดประตูไอ้ประตูปิดไม่นะไม่ได้เขาออกไปนะ ให้เขาออกไปนะ นายยังมีความหวังอยู่นายยังสามารถหนีออกไปได้นะนายต้องรอให้หกโมงเช้าก่อนนายถึงจะสามารถออกไปได้นะ ทำไมกระต่ายภาคนี้เป็นคนดีไอ้เฟรดดี้เป็นคนดีจังทุกคนเออแบบฉันสัญญานะฉันจะพานายออกไปให้ได้นะฉันสัญญานะ ฉันกลัว ว้าวการที่ฉันมีพาสนี้ทำให้ฉันผ่านแน่นอนผมต้อง roleplay เป็นเด็กไง พี่ครับพี่ครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Where are you?
ไม่นะแม่แม่จ๋ามาเนี่ยมาเนี่ยแม่จ๋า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  อ้าว ก็ถ้าเราหลงทางอ่ะเราก็ต้องถามพนักงานป่ะวะ แสดงว่าเราห้ามให้นี่เห็นใช่ไหม ควายไอ้โง่ตุ๊กตามึงก็เป็นแค่หุ่นยนต์ไอ้โง่ไม่มีชีวิตกูหรอก แต่จริงๆนะเฟรดดี้อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้นะแล้วคนพวกนี้อาจจะเป็นคนดีมันก็แค่ต้องการให้เราออกไปข้างนอกหรือเปล่าใช่ปะเออเราอาจจะคิดเยอะเกินไป โอ้ทำได้ดีมากซูเปอร์สตาร์นะตอนนี้นายผ่านล็อบบี้มาได้แล้วนะอ๋อมันคือมันบอกว่าบัตรบัตรเรามันไม่ดีทุกคนเราต้องหาบัตรที่แบบเวอร์ชันดีกว่านี้ในการแบบว่าใช้ไปต่อขั้นต่อไปเนอะ แล้วกูจะรู้ได้ว่าไปทางไหนวะ แล้วผมจะรู้ได้ผมต้องไปทางไหนวะ ไอ้ตุ๊กตากระต่ายไปไหนแล้ววะ โอ้โห โอเคมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเข้าได้ ชัวร์
This ticket doesn't even work.
โอ้ต้องผ่าน
Upgrade options available at customer service.
กูกดผิดกดผิดกดผิด
One free while supplies last.
อ่ะเนี่ยเนี่ยอ่าเสียนปะเสียนปะเขาเซียนเขาเซียนอ๋อแล้วก็คือเราเขย่าอันนี้เพื่อให้นี่มันเดินมาฮะ มึงเดินไปได้แล้วมึงเดินไปได้แล้วมึงเดินไปได้แล้ว โอเค เฮ้ย โอ้ยเชี่ยน่ากลัวมากเลยทุกคนผมหลอนมากเลยตอนนี้อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ตึงนะเนี่ยเกมนี้ตึงตึงเอาเรื่องนะตึงเอาเรื่องนะตึงเอาเรื่องนะ เนี่ย
It ate my pass!
จ้า อ้าว เอ้าเชี่ยแม่งกินบัตร hack the upgrade machine แล้วกูจะ hack ยังไงวะ
Yes! The magnet scrambled the machine!
ออก <laughs> มึง hack โดยการทุบด้วยนะอ๋อนี่มัน daycare pass อ๋ออ่ะไป daycare โอเคเราต้องไปชั้นบนนะทุกคนโอ้โหเกมมันต้องแบบข้อมูลมันเยอะมากเลยทุกคนเยอะแบบจริงๆนะ เอาเชี่ยไปเห็นกูได้ไงอ่ะเห็นได้ไงอ่ะเห็นได้ไงอ่ะ
Who wants candy? Our friendly security
เฮ้ย โอ้มันหันมาเจอเราเหรอมันหันมาสบตาเราพอดีใช่ไหม เชี่ย บอเกมนี้ฉลาดเนี่ยผมบอกแล้วทุกคนมันเป็นเกมแบบเกมสื่อความรักกัน โอ้โหแล้ว save โคตรไกล หาจุด save ก่อนได้ไหม นี่ไม่มีจุด save อ่ะไม่ไม่มีอ่ะ
staff only.
เยสิก้า เห็นได้ไงอ่ะ
This area is off limits. Who wants candy?
ชิบอยากซัดไอ้เชี่ยไอ้ชิก้าเลยไม่ไหวแล้ววะมึงตาดีเกินอ่ะทุกคนมันโคตรไกลเลยนะเว้ยเอ้ยไก่ไม่รู้มากเกินว่ะ ว้าจุเซฟอ่ะจุเซฟ ดูเลยดูเลยจุเซฟ
แต่เราก็หากันจนเจอ
เย้ โอ้ โหโคตรยากยากจริงไปว้าว เมื่อกี้ไอ ไอเฟรดดี้บอกมันจะมาเจอเราที่นี่ใช่ไหมทุกคนแสดงว่าเราต้องหาหาก่อนอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ผมจำได้นะทุกคนมันใน trailer มันมีตัวที่เป็นพระอาทิตย์นี่หว่า ใช่ปะ ผมจำได้มันมีตัวเป็นพระอาทิตย์ save ก่อน save ก่อน save save ไว้ก่อนเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ไม่ได้ติดนะแต่ save ก่อน ความตาย <laughs> มาหากูแล้ว อ่ะ อ่าก็คือหาบัตร Security Pass ทุกคนเพื่อให้เฟรดดี้มันมาหาเรานะ